ตลอหกหกชักห้า มาแล้วครับยอกย่องเย็ดครับผม ในเลน บี ครับ ขี่ให้ใครอ่ะ รายชื่อยังไม่มาเลยอ่ะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองรุ่น E ขอใบรายชื่อรุ่น E ด่วนเลยครับทางผู้จัดครับ ยังไม่ได้กินเลยครับคุณบอยครับ อ่ะมาแล้ว ในเลน A เบอร์หนึ่งนะครับสุปกรณ์สุขวิไลโรงกลึง พี เอ็น พี เฮียวุ้นครับ เบอร์สองเลน A ครับต้นซาเล้งสจนัมเบอร์วันจูนโปรท่อสูตรแดงสายสี่ครับ วิ่งคู่เลยครับ ในร้อยยี่ห้าเวฟร้อยยี่ห้าทั้งคู่กู้ร้อยละยี่มาทำรถแข่งขันครับ จูนโปรสจนัมเบอร์วันครับ เอฟ ซี สจมา ไปแล้วครับ พี เอ็น พี เฮียวุ้น ยอกย่องเยไปแล้ว เจ็ดจุดเก้า ครับ และสจ เจ็ดจุดสาม โอ้โห แรงจริงครับรุ่นนี้ รถมอเตอร์ไซค์มาลงไปขี่ในสนามได้เลยครับ จะเป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษสุภาพตุ๊ดสุภาพกระเทยเชิญเลยทุกท่านครับ ลงไปขี่ในสนามได้อย่างเต็มที่ครับในช่วงของห้าโมงเย็นครับ
ครับผม โอ้ยรอเรือผมมาแล้วครับพี่ที
ครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่บี้เดอะสกามาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่บี้ครับผมอยู่ที่ห้องข้างๆเราตรงนี้ เห็นมายืนโชว์ตัวอยู่
อ่ะเมื่อกี้นี้ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับช่วยช่วยกันเพราะว่าพูดตรงๆเลยว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยผม ผมเก่งสู้พี่ป๊อกบ้านปูนไม่ได้เลยเพราะว่าเราก็จะไม่ค่อยรู้จักใน
อืม
ทีมมอเตอร์ไซค์สักเท่าไหร่ผมโตมาจากรถยนต์
คือพอเห็นหน้าตานี้ไม่คุ้นเลย
ใช่ นะครับก็มีคนช่วยพิมพ์มานะครับนี่นะครับส้มสมหวัง
ครับ
อ่านะครับส้มสมหวังช่างพัดนครสวรรค์ หมายเลขสี่ครับ ในเลน A ไปครับ
ดูครับนี่คือระยะทางสองร้อยหนึ่งเมตรครับ
อุ้ย
ฮึบมาที่
รถเกิดอะไรขึ้นครับน่าจะ
เจ็ดจุดหกห้าเก้า
น่าจะ แม่ห้าง
ติดอีกเหรอ
ถ้ากำขาดอย่างนี้ ถ้ากำขาดอย่างนี้ แม่ห้างครับ
ลูกติดอีกแล้ว
ลูกติดครับ ท้องลายครับ
โอ้ยทุกวันนี้เขามีนวัตกรรม
เสื้อสูบเป็นรอยครับเขาเรียกท้องลาย
เขามีนวัตกรรมความสวย
อ๋อเหรอ
ใช่
เลเซอร์ เขาตัดหนังออกเหรอ ตัดหนังหน้าท้องเสร็จแล้วก็ไปทอดกรอบ
<laughs>
เอามาคลุกผงบาร์บีก้าแดก
น่าจะอร่อยทีเดียว
ครับ ไปครับ เลน บี หมายเลขสองต้นซาเล้งสจนววัน เจ็ดจุดเจ็ด ครับ และที่กำลังจะออกตัวตรงนี้ครับในเลน บี
นี่คือ
สีส้มๆหมายเลขหก
หมายเลขหกครับผม
อาร์มระยองครับสบอยุธยา
รุ่นนี้ใช่ไหมพิธีที่หลายต่อหลายคนเขารอคอย
เขารอคอยอยู่นะครับ
รุ่น E เนี่ยนะ
ท่านที่สอบสอบถามมานะครับหกหกตรอหกหกชักห้านะครับตอนนี้ทำการแข่งขันอยู่นะครับท่านครับ
ครับ โปรดมาดูด้วยครับท่านครับ
ไม่ใช่ครับฝากท่านเชียร์ด้วยครับพอเห็นท่านถามมาท่านน่าจะมี เอฟ ซี ในใจแหละครับ ฝากช่วยพิมพ์เชียร์ด้วยครับท่านรักใครชอบใคร
แต่พอรุ่นนี้ขึ้นมาก็ผู้ชมดีดมา
นี่
สองจุดสี่ เค เลยนะพี่พี่ที
สุดยอดครับสจสจน้ำวันนี้โหโซเชียลก็สุดยอดครับ อาร์มมันขี่รถรุ่นนี้มากหน้ามันเริ่มแหลมเหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้าแล้วครับ เตรียมพร้อมครับ ในเลนบีอาร์มระยองออกระยำ ไปครับโอ้โหออกดีครับเตะสองสวยงามสามยกนิดหน่อย
อ๋อ โอ้ยนิ่งมาก
สี่ครับถึงเส้นเงยหน้าขึ้นมา
เจ็ดจุดห้าเจ็ดเก้าครับ
เกิดอะไรขึ้นครับอากาศร้อนๆแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับอาร์มเริ่มก้มมองรถแล้วครับ เหลือแรงจากเครื่องยนต์อยู่ไหมอย่าบอกว่าไหลนะ